หลวงปู่สาม อกิญจโน หนึ่งในพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ผู้มีความสงบลึกเป็นเอกลักษณ์ ลึกจนคนที่เข้าไปกราบ รู้สึกได้เหมือนลมในใจตัวเองเบาลงทันที ท่านเกิดปี พ.ศ. 2443 ที่จังหวัดสุรินทร์ ชีวิตวัยเด็กธรรมดา แต่มีความมุ่งมั่นเงียบๆที่ซ่อนอยู่ภายใน เมื่อบวชแล้วท่านตั้งใจเดินตามทางหลวงปู่มั่นอย่างไม่วอกแวก ถือวัตรเข้ม เดินธุดงค์ นอนป่า นอนเขา รับความลำบากทุกรูปแบบเป็นครูที่ดีที่สุด หลวงปู่สามเป็นพระที่มีจริตสงบมาก ค่อยๆพูด ค่อยๆเดิน ค่อยๆสนทนา แต่ทุกถ้อยคำของท่าน หนักแน่น รัดกุม และตรงหัวใจมนุษย์ที่สุด มีครั้งหนึ่งศิษย์มาถามว่า หลวงปู่ครับ จิตจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร ท่านยิ้มบางๆ ก่อนตอบประโยคที่ผู้คนจดจำมาถึงทุกวันนี้ว่า วางเถอะ ของหนักมันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่อยู่ที่โลก คำนี้ทำให้ทั้งศาลาเงียบสนิท เพราะมันชี้ตรงไปถึงรากของทุกข์ว่า เราเป็นคนแบกเองทั้งหมด และเราต่างมีสิทธิ์วางมันลงได้ทุกเมื่อ หลวงปู่สามยังสอนเรื่องความว่างอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ว่างแบบว่างเปล่า แต่ว่างจากตัวกูของกู ว่างจากการเกาะอารมณ์ ว่างจากการยึดมั่นถือมั่น จนใจเบาเหมือนใบไม้ในลมอ่อนๆ ท่านบอกว่า ของปล่อยได้ก็เบา ใจปล่อยได้ก็พ้น นี่คือธรรมะสั้นๆ แต่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง หลวงปู่สามยังเป็นครูของพระป่าหลายรุ่น รวมทั้งหลวงปู่บุญเพ็ง หลวงปู่ดู่ และอีกหลายรูป ท่านไม่ดังด้วยชื่อ แต่ดังด้วยพลังสงบที่แผ่ออกโดยไม่ต้องพยายาม ท่านละสังขารปี พ.ศ. 2535 แต่ธรรมะของท่านยังฟุ้งอยู่ในลมหายใจของผู้ปฏิบัติจำนวนมาก เพราะท่านคือแบบอย่างของผู้ที่เดินในความว่าง แต่ไม่ว่างจากเมตตา หลวงปู่สามสอนว่า ใจที่ว่างจากการยึดถือคือใจที่เบาและเป็นอิสระที่สุดในโลก